เปิดลุคหน้าสดปุ๊กลุกฝนทิพย์เปลี่ยนไปแทบจำไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายของเธอผ่านจอแก้ว ซึ่งสาวปุ๊กลุกนับว่าเธอนั้นทั้งสวยหุ่นดีและเก่งมาก จนมีแฟนคลับหลงรักติดตามจำนวนมาก นอกจากนี้เราสามารถติดตามชมภาพสวยๆของเธอได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว โดยก่อนหน้านี้สาวปุ๊กลุกได้โพสต์ภาพตัวเอง แต่งหน้าทำผมจัดเต็มยิ้มหวานๆให้กล้อง แต่หลุดโฟกัส ชุดที่เธอใส่เป็นเสื้อแหวกอกปิดไม่มิด เผยความแซ่บแบบเต็มๆ จนเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ ชมความสวยแซ่บจำนวนมากเลยทีเดียว ทั้งนี้ล่าสุดน้อยคนนักที่จะได้เห็นหน้าสดไร้เมคอัพของสาวคนนี้ โดยเราจะเห็นความสวยที่แต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็มของสาวปุ๊กลุกมาโดยตลอด ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องหน้าสดไร้เมคอัพแบบสุดๆ ก่อนแต่งหน้า แม้จะสวมแว่นสายตาอยู่บ้านชิลๆแต่บอกเลยว่าสวยมากเวอร์ แถมหน้ายังใสเนียนไร้สิวด้วย ตะลึงไปเลย เรียกว่าแม้จะต่างจากตอนแต่งหน้าแต่หน้าสดสาวปุ๊กลุกนั้นก็รอดสุดๆไปเลย เพราะว่าเธอนั้นดูแลตัวเองดีมากๆ และก่อนหน้านี้ก็แซ่บมากเมื่อสาวปุ๊กลุกโพสต์ภาพแฟชั่นยุค เก้าสิบ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ พร้อมสวมเสื้อเกาะอกสีชมพูตัวเล็กจิ๋วกับกระโปรงสั้นสีเดียวกัน อีกทั้งยังแต่งหน้าด้วยเมคอัพแน่น แต่เป๊ะปัง บอกคำเดียวเลยว่าสวย มาพร้อม inner ถ่ายรูปแซ่บๆ จนหลายคนต้องใจสั่นกับลุคนี้แบบสุดๆ เขียนแคปชั่นน่ารักน่ารักระบุว่า โลกนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนอ่อนแอ งั้นไม่เป็นไร เรานั่งก็ได้ เราเก่ง หลังจากที่สาวปุ๊กลุกโพสต์ภาพสุดแซ่บไปนั้นไม่นาน เพื่อนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามให้กับความสวยสะบัด ไม่ว่าจะเป็นตูนพิมพ์ปวี เกี่ยวก้อย ขวัญกวิน รวมถึงอดีตหวานใจไมค์ภัทรเดชก็เข้ามาแสดงความเห็นเช่นกัน ส่วนทางแฟนๆก็ไม่น้อยหน้าได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย พร้อมชื่นชมให้กับความสวย